สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวอินดี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำไก่กอแลนะคะ ซึ่งไก่กอแลก็จะเป็นอาหารของชาวมุสลิมแถวแถวจังหวัดปัตตานีนั่นก็คือใกล้ใกล้ๆกับบ้านของเรานี่เองนะคะ ซึ่งไก่กอแลนี้นะคะ ก็จะทำแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ เก็บไว้กินได้หลายวันนั่นเองค่ะเชิญค่ะพี่แก้ม
เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมของการทำไก่กอแลกันนะคะ เริ่มจากอย่างแรกก็คือเนื้อไก่ เนื้อไก่เราจะไม่เอาเนื้อไก่ที่ว่าติดหนังนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น พริกพื้นเมือง เราจะเอาพริกพื้นเมืองมาแช่น้ำเอาไว้เลย แล้วก็นี่จะเป็นกะทิ ขิง หัวหอมแดง กระเทียม กะปิ น้ำตาลปี๊บ ผงยี่หร่า ผงอบเชย แล้วก็นี่น้ำมะขาม ส่วนเกลือนะคะ เราจะใช้เป็นส่วนผสม โดยที่ว่าเราจะไม่ใช้อย่างอื่น ใช้ในการมาปรุง แล้วก็นี่จะเป็นลูกจันและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้เสียบไก่นั่นเองค่ะ ค่ะก็มาเริ่มเกี่ยวกับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นการนำพริก มาแช่น้ำค่ะ ซึ่งพริกก็จะเป็น2อันมาผสมกับเกลือค่ะ ประมาณเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มาตำให้ละเอียดนะคะ ซึ่งตำไปเรื่อยๆจนแบบ พริกละเอียดมาก ค่ะพอพริกเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ก็จะเป็นการนำกระเทียมค่ะ กระเทียมซึ่งเอามาใส่ประมาณ3กลีบค่ะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ขิงค่ะ ซึ่งไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะจะ มัน ค่ะ ตามไปเรื่อยๆค่ะจนแบบละเอียดแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปค่ะ
เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราจะทำน้ำหมัก ของไก่ เราจะเริ่มจากการใส่น้ำกะทิลงไป ใส่หมดเลยก็ได้ค่ะ โอเค เลย ระหว่างที่เรารอกะทิ ร้อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่ผง ต่างๆลงไป ผงยี่หร่า ผงขมิ้น ผงจัน แล้วจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ เดี๋ยว
ลองให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันทั้งหมด พอทุกอย่างเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ พริกที่เราพี่มิวตำไปนะคะ
โอเคใส่พริก
โอเค แล้วก็คนให้เข้ากัน มันจะออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วน้ำหมักของพวกเราเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เอามาทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เรา จะนำไก่ไปย่างนะคะ แต่ว่าเรามาเสียบไก่กันก่อน ค่ะ
ก็เสียบประมาณสัก2ชิ้น3 ชิ้นค่ะ
2 ถึง 3
แบบให้พอดีกับไม้ที่เสียบค่ะ
โอ้ จะประมาณแบบนี้นะคะ
โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นการย่างไก่นะคะ พี่แก้มเอาลงมาได้เลยค่ะ
ให้พี่แพรวย่าง
นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ที่ว่าได้ชื่อว่าเป็นไก่กอแลก็เพราะว่า คำว่ากอแลนะคะก็คือเป็นการกลิ้งก็คือกลิ้งไก่บนไฟนะคะ เพื่อให้ไก่ของเราเนี่ยค่ะสุกค่ะ แต่ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ สุกพอประมาณ เร่งไฟนิดนึง
เนี่ย
นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็กำลังสุกเนาะ
พลิกไปพลิกมาก็ใช้ได้นะคะ มันจะทำให้อาหารดูน่าทานมากขึ้น
นะคะ ก็เป็นขั้นตอนของพี่แก้มนะคะทำอะไรนะพี่แก้ม
เราจะเอาไก่ที่สุกแล้วมา ราด น้ำหมัก ที่ว่าเราพาไปเคี่ยวบนไฟนะคะ
แล้วก็
ทาให้ทั่วเลย แล้วทีนี้ก็
เอามาปิ้งต่อนะคะ
ใช่
เอามาย่างต่อเลยพี่แก้ม
ทาให้เยอะๆ
เราก็ตั้งบนไฟแล้วนะคะ เราก็รอให้น้ำหมักนี้นะคะ น้ำซอสไก่นี้นะคะ แห้งไม่ถึงกับแห้งมากนะคะ แล้วเราก็เอาไป ทาอีกทีนึงนะคะทำแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
จน น้ำหมักกับไก่เข้าเนื้อกันดีนะคะ ทำสลับกันไปมา
โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ ไก่กอและของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามาชิมกันดูเลยดีกว่าค่ะ
พี่แพรวชิม
โอเคค่ะพี่แก้ม
เลย
หอม
หอมเปล่า
หอมมากเลยค่ะ
อะไรวะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ เราลองไปทำกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย